เราไม่เข้าไปอ่ะทีน่ะ หืม อืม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  ไม่ได้เข้าไปหานานคิดถึงบอกหืม หืมหืมลูกสาว ลูกสาวลูกสาวลูกสาว โอ้ขนขึ้นสวยแล้ว ตอนมานี่ไม่มีขนเลยนะฮะ ตอนมานี่เขาผลัดขนมาตอนนี้ขนเริ่มเริ่มขึ้นเป็นแผงแล้วเดี๋ยวสักพักก็คงจะสวยกว่านี้ เจ้าสองนะฮะ ข้างหลังนั้นเจ้าหนึ่งฮะไม่ค่อยสบายเดี๋ยวก็ดูแลกันอยู่นะฮะ มาถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเจ้าหนึ่งหรือเจ้าสองนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนนี่ มีหมูเยอะมาก มีชื่อทุกตัวเอาไปเอามาได้สองตัวนี่มาก็เลยเอ้ย ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรเลือกเรียกอันนั้นไอ้หนึ่งไอ้นี่ไอ้สองนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวเมียนะอายุประมาณประมาณปีนะครับ เนี่ยเขาเชื่องมากนะ เนี่ยเขาจะอ้อนนะสังเกตตัวนี้เชื่องเชื่อง อ่าอ่ะมองกล้องไหนอยลูกนะแม่ถ่ายเห็นไหม อ่ะยิ้มหวาน <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวพ่อทำความสะอาดคอกก่อนไปไปกินต่อ เฮ้ยเฮ้ยตบตูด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 ตุดหมาตุดหมาตุดหมา อันนี้ก็เอา